สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ มาพบมาพ้อกับช่องสาวทองสายกินอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สาวทองสิเฮ็ดหยัง สาวทองก็สิแต่งหน้าเนาะ ตอนนี้หน้าสดๆ ให้ทายว่าลูกไผเนาะ อันนี้สบายดีนะลูก
สบายดี
น้องเบลเด้ น้องเบลลูกไผ ลูกบ่าวเสียงน้อยเนาะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> มื้อนี้เพิ่นมาเล่นนำลูกชายเนาะ เล่นนำบ่าวสาธิตและน้องเบล อันนี้ชื่อหยัง น้องนิวเนาะ น้องนิวเป็นหลานของบ่าวจันทร์ Channel พ่อแม่พี่น้อง อันนี้เป็นหลานสาวเนาะ อันนั้นเป็นลูกบ่าวเสียงน้อยแม่นบ่ ลูกบ่าวเสียงน้อยเนาะ มาเล่นนำลูก น้องสาธิตเป็นลูกไผล่ะ ฮะ น้องสาธิตเป็นลูกไผ บอกเพิ่นได้ไหม เป็นลูกไผ ฮะ พ่อชื่อหยัง ฮะ พ่อชื่อยาว ลูกชายของสาวทองเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้กะ แม่ก็ชื่อทอง อันนี้ก็ลูกบ่าวเสียงน้อย มื้อนี้เพิ่นมาเล่นนำน้องสาธิตเนาะพ่อแม่พี่น้อง ชื่อน้องเบล น้องเบลกับน้องนิวบ่ แม่นบ่ น้องนิวเนาะ ว่าเป็น แต่เก่าน้องเบลคือเว้าเก่งแท้ในโทรศัพท์ ฮะ เว้าเป็นอยู่บ่น้องเบล เว้าเป็นติ ลูกบ่าวเสียงน้อยเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่เพิ่นมาเล่นนำน้องสาธิต ฮะ สิพากันไปเล่นไสนี่ ไปเล่นอยู่วัดนะ อยู่วัดมันมีหยังเล่นอยู่วัด ฮะ เล่นหมากผี เล่นหมากผี แม่เจ้าดำนาแล้วเหรอบ่ ฮะ น้องเบล แม่เจ้าดำนาแล้วแหละ ไผมาดำช่วยนะ โอ้ ดำมื้อนี้บ่ โอ้ เพิ่นเอาหมู่มาดำซอยเนาะพี่น้อง แล้วน้องเบลดำนาอยู่บ่ พ่อเจ้าอยู่ดำนาอยู่บ่ วานนี้หยุดบ่ ใกล้แล้วยัง ใกล้สิแล้วแล้วเนาะ น้องเบล ลูกบ่าวเสียงน้อย บ่ชื่อบ่เสียงน้อยติ
เอาทาสีถูกป่ะ
ฮะ เอาก็สิแต่งหน้าเนาะ เล่นแล้วได้สิโตอยากเล่นหยังกัน กินข้าวยังน้องเบลกินข้าวแล้วบ่ ฮะ หากระตื่นแต่นอน แล้วก็มาเลยบ่ โอ้ เพิ่นว่าหากระตื่นแต่นอนแล้วพ่อแม่พี่น้อง ตื่นแต่นอนแล้วก็มาหาน้องทิศเลยบ่ มา
ต้องกินข้าวด้วย
อ๋อน้องนิวน่ะกินข้าวอยู่ เพิ่นย่างมาเนาะพ่อแม่พี่น้องสองคนเพิ่น กับน้องนิว น้องเบลน้องเบลนี่คือลูกบ่เสียงน้อย มาเล่นน้ำลูกชายสะทองเนาะเนาะ กินบ่ข้าว ฮะ น้องเบลกินบ่ข้าว ทิศไปเอาติ๊บข้าวมาให้หมูกินไว้ลูก นี่กิน สะทองต้มไข่เนาะพ่อแม่พี่น้องต้มไข่ไว้ไปลูกไว้ไปเอาติ๊บข้าวมาให้ ไปลูก เอาติ๊บข้าวมาให้เบลกินไว้ ลูกชายก็ใส่บ่ได้แท้ บ่ได้ติ๊บข้าวแม่ไว้ ฮะ เดี๋ยวแม่พาไปเนาะลูกชายกินหมูกระทะ เดี๋ยวแม่พาไป กินลูก ตั้งไว้นะ ลงมานั่งกินแล้ว ลูกก็เชียงน้อย กินรถลูกกินรถ นั่งกินรถแต่แก้กินรถใครนะ นิวกินบ่นิว นิวน้องนิวกินเลยเนาะ บอกแล้วก็กินรถลูก เขาก็กินเองแล้วแหละใส่ไผ่พาเนาะ เกาะใช่ไหม จันละ ซุปเปอร์ไผ่ <laughs> ลูกบ่เสียง วันนี้น้องทิศมันก็มีหมู่แล้วพี่น้อง มีหมู่แล้ว สุกบ่ลูก สุกอยู่เนาะ นั่งกินแล้วกัน นั่งบ่ถึงบ่นั่งบ่ถึงเอาติ๊บข้าวลงนั่งข้างล่าง เออ สั่นละโอ้ตกเด้ กินโลด จำบ่แจ่วพริก
ก็หลวง
นั่นว่า แต่ว่า
เดี๋ยว
เอาแจ่ว
ที่
ตากินแจ่วพริกมีอยู่
เดี๋ยว
เอาเนาะ เผ็ดกับเผ็ดแซ่บเลย น้องเจ้าอยู่กับไผน้องเจ้า บ่เบล
แต่
บอก ไอ้นู่นเอา แม่ฮู้บ่ว่ามาพี่ อ๋อถามพ่อ พ่อว่าจังได
แต่
อ๋อพ่อว่าไปโลดแต่ว่าอย่ามาค่ำ เพิ่นสิมาเพิ่นก็ถามพ่อเพิ่นเนาะเพิ่นเนาะ ถามพ่อพ่อว่าให้มาแต่ว่าอย่ามาค่ำว่าซั่น ลูกบ่าวเสียงน้อย นั่นก็น้องนิวน้องนิวหลาน บ่าวจันทร์ ลูกของน้องสาวเพิ่นเนาะพ่อแม่เนาะ น้องนิวบ่หิวข้าวบ่ลูก กินมาแต่หน้าแล้วได้กินข้าวกับหยัง กินข้าวกับ ผัดบ่ อ๋อผัดวุ้นเส้นเนาะ น้องนิวก็กินข้าวกับผัดวุ้นเส้น น้องเบลน้องเบลตื่นละมาเลยบ่น้องเบล บ่ได้กินข้าวเลย ปลุกตื่นแล้วก็มาเลย กินโลด ทิดบ่กินบ่ทิด น้องทิดก็บ่กินน้องทิดมีแต่บ่กินข้าวมีแต่บ่อยาก หนึ่งค่ะหนึ่งไว้ซื่อๆข้าวก็ได้บ่มีใครกินเนาะ ตอนนี้ก็ บ่มีหยังหลายเลยเนาะ คลิปจะต้องแต่งหน้าแล้วก็ อยู่กับน้อง อิ่มแล้วบ่อิ่มไปสรุปกินนี่ดอกก็ได้ไข่ ไข่กินนี่ดอกเลย กินให้เบิดโลดไข่ เด็กน้อยเฮากินข้าวกินหน่อยเดียว กินหน่อยเดียวก็ว่าอิ่มแหละ เปลืองให้เด็กน้อยกินข้าว กินสองสามคำก็ว่าอิ่มเลย ทิดลูก เอานั่นมาให้แม่หน่อยกว่า ทิดเอ้ย เอากระเป๋ามาให้แม่หน่อยลูก กระเป๋าห้อยไว้ในห้องแม่ไว้ กระเป๋าตัวซ้ายสั่นนะลูก แม่นแม่น ตอนนี้สะท้องแต่ง ดินสอก็ว่าสิไปซื้อยามใดก็บ่ได้ซื้อเลยสั่นน้อยเดียว พอไปฮอดแล้วก็ลืม มื้อเช้าตื่นขึ้นมา เห็นงูเนาะงูเขียว มันลอยขึ้นมาอยู่ในโซฟานี่ งูเขียวเด้มันไล่หนูเด้ จับออกละ งูเขียวเด้ ใช่มันขึ้นมา ใน ป่า
ขึ้นมาตอนเช้า
แม่น มันขึ้นมาเนาะตื่นมาพอเห็นมันไล่หนูอยู่
ห้องอยู่ตัวใหญ่ๆ
บอกมีหนูบ่บอก
นี่หนอน
โอ้ โอ้ มิว พ่อแม่เจ้าไปไส อ๋อพ่อแม่เฮ็ดงาน เฮ็ดงานอยู่สวรรค์เนาะเพิ่นว่า พ่อแม่เพิ่น พ่อแม่เพิ่นเฮ็ดงานอยู่สวรรค์ โรงเรียนใกล้เปิดยัง
ไปแล้ว
ไปแล้ววะ
ไป
เดี๋ยวสิใหญ่ก่อนนะเนาะ <laughs>
เขียน
น้องเบลอยู่ห้องปอใด ฮะ น้องนิวเด้ นิวก็อยู่ห้องปหนึ่งบ่ บ่ น้องสาธิตนี่เด้ซะ น้องสาธิตอยู่ห้องหยังซะ น้องสาธิตก็อยู่ห้องปหนึ่งคือกันบ่ โอเคพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็สาวทองก็ แต่งหน้าเป็นที่เรียบร้อยเนาะตอนนี้ก็เฮาก็สิ ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องสาวทองก็สิจบคลิปเพียงเท่านี้ สาวทองก็บ่ได้แต่งหยังหลายพ่อแม่พี่น้องก็แค่นี้แหละ สาวทองรู้สึกว่ามันแดงเกินไป ก็สิมีรอยสิวนิดหน่อย โอเคพ่อแม่พี่น้องตอนนี้สาวทองกะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวทองคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง คนใดที่แบบว่ารับชมสาวทองก็ขอขอบคุณขอบใจหลายๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง หรือสิว่าอยู่ฝั่งไทยหรือต่างประเทศหรือว่าอยู่ประเทศลาวก็สาวทอง ขอบใจหลายๆเนาะพ่อแม่พี่น้องกะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวทองคือเก่าพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้สาวทองกะสิขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเนาะสาวทองกะฮักเบิดทุกคนเนาะ FC หลายๆคนที่แบบ ที่มาติดตามสาวทองสาวทองกะขอบใจหลายๆพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเนาะพ่อแม่พี่น้อง น้องเบล น้องนิวน้องสาธิตสบายดีติลูก สบายดีบ๊ายบายเร็วบ๊ายบาย